สวัสดีครับ ผมจันทร์พันลายนะครับ เป็นกรุข่านะครับ ไม่มีบิ่นไม่มีล้มนะครับ นี่เป็นไผ่จริงๆ ตัวนี้มันเป็นไผ่ตันนะครับ ตรงนี้ข้อปลายมันนิดนึง นี่ตัวเล็กนะครับ อันนี้หกนิ้วนะครับ แห้งๆ